ครับ กราบสวัสดี FC สายบุญทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง Kheadbukaesharelaveroiy นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับ เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ เราก็จะไปทอดผ้าป่ากันที่วัดป่าบ้านมืด หรือที่เราเรียกกันว่าวัดปู่เททองนะครับ ก็พี่น้องสายบุญท่านใดที่ว่างก็เชิญเลยนะครับ มาร่วมบุญกันนะครับ ในวันที่ 14 ช่วงเช้านะครับ สำหรับวันนี้ FC สายบุญทุกท่านตั้งตารอคอยกันมานานก็คือการชมบารมีของปู่ตา ว่าปู่ตามีคติธรรมสอนใจว่าอะไร ก็อยากให้พี่น้องสายบุญไปรับฟังด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีสู่ผู้สู่คนนะคะ
ครับผม
ค่ะ ใกล้มื้อนะคะ จวดจ่อมาใกล้วันที่ 14 ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะคะ วันที่ 12 แม่ครูก็รับแขกแต่เช้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เพิ่งจะหมดนะคะ เพิ่นกำลังเดินทางมาก็มี เพิ่นไปคำชะโนดอยู่
อ๋อ ครับผม
หาว่ามาหลงทางว่าซั่น มาจากสารคาม
โอ้ ครับ
หาทางเข้าบ่ได้ซั่น เพิ่นก็เลยล่วงไปฮอดพุ้น กำลังเดินทางมานะคะ
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็รับแขกแต่มื้อเช้าเนาะค่ะ เพราะว่าคนก็หลาย เพราะว่ามันใกล้มื้องาน ให้ว่าวันที่ 14 แห่ผ้าป่านะคะ แห่ผ้าป่าที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ วัดป่าบ้านมืด พร้อมกับกลองยาว แล้วก็
ครับผม
หลายอย่าง ให้ว่าโรงทานก๋วยเตี๋ยวก็มี อันพ่อใหญ่อิหยังก็ เราทักมาแล้ว มงคลชัยนะ
โอ้ มงคลชัย
เออ มงคลชัยว่าแม่จองเฮ็ดโรงก๋วยเตี๋ยวนำเด้อ ซั่น โรงทานก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นว่า
ครับ
สิมีไข่ มีปลาทูนะคะ มีไข่ มีปลาทู แม่ครูสั่งไว้พร้อมกับ มีน้ำปลาติพ่อ
ครับ
มีน้ำปลา มีข้าวกล่อง มีแกงเส้นจั่งซี้
ครับ
มีต้มเส้น ทางเอกเขาก็จัดมา
ไอศกรีม
ไอศกรีมก็มี FC เพิ่นฝากทางนอกนาคน้อยนะคะ
ครับ
มาแล้วก็ให้แตงโมสั่งให้ค่ะ
ครับผม
ไอศกรีมก็มีนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ มาร่วมบุญนำกันนะคะ
โอ้ ไอศกรีมมาแสดงว่าสองถังพุ้นนี่มัน
โอ้ ก็สิสองถัง เพราะว่าคนหลาย
ครับผม
จั่งใดก็หลายแท้แน่นอนแต่ทีมงานกลองยาวบ่ธรรมดาเด้
ครับผม
มาจากอำเภอเพ็ญ บ้านธาตุนะคะ
ทีมงานก็ใหญ่ครับผม
ค่ะ มาหลายนะคะ มาหลายแล้วก็ยามมื้อคืนได้เบิ่งมหรสพครบงาน แม่ครูจัดให้นะคะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ หอมหวนเทพรุ่งเรือง
ครับผม
ปะทะสาธิต ทองจันทร์ เฉลิมพล มาลาคำ รุ่งโรจน์ เพชรธงชัยนะคะ นักร้อง ค่ะ สามคนนะคะ นักร้องดังสามคน
ครับผม
แล้วก็มีวันที่ 25 25 นี่แม่ครูจัดให้เป็นบุญเบิกบานอยู่บ้านดอนภูเนาะค่ะ
ครับผม
พบพ้อกับเดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะ มีเดือนเพ็ญอำนวยพร วันที่ 25 เลยค่ะ
ครับผม
เดือนเพ็ญอำนวยพร เฉลิมพล มาลาคำ สาธิต ทองจันทร์นะคะ ค่ะ แม่ครูจัดให้เทื่อละสาม เทื่อละสาม อดเอา ค่ะ พิมพ์ใจบ่ทันได้มานะคะ พิมพ์ใจกับผู้ใด กับพ่อลุงโลดนะคะเพราะว่าวันที่
ครับผม
25 เพราะว่าสลับกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ให้ว่าไทบ้านเพิ่นว่า โอ้ย อยากเบิ่งเดือนเพ็ญเด้ จั่งซี้นะ ครับ แม่ครูก็เลยจัดให้นะคะ ก็คือซอยทางวัดวาไปนำ ซอยทางบุญบ้านเฮาไปนำจั่งซี้นะคะ
ครับ วันที่ 19 นี่แม่ครูบัดนี้
บัดนี้วันที่ 19 เพิ่นปวดหลาย เอฟซีน่ะ เพิ่นอยากพ้อปู่หลายว่าซั่น โอ้ ครับ เพิ่นใส่เสื้อ เพิ่นให้ว่าเพิ่นไปสั่งเสื้อไว้เรียบร้อยนะคะ
โอ้ ครับ
บารมีปู่ชีปะขาว แล้วก็มีรูปแม่ครูพร้อม
ครับผม
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาเป็น 100 ตัว แล้วก็เพิ่นก็พิมพ์มาแล้วใบนะคะ วางศิลาฤกษ์เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นเตรียมไว้หมด แล้วก็ป้ายก็ติดไว้แล้วเด้ยิ้ม
ครับผม
ติดไว้ เพิ่นให้ว่าเตรียมต้อนรับอย่างดีๆ นะคะ
ส่งรูปให้เบิ่งอยู่ครับ งามอยู่
ทางครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ ครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ค่ะ แม่ครูค่ะ ขอปู่ ปู่ก็ว่าไปวันที่ 19
ครับผม
ค่ะ 19 เดือนนี้แหละค่ะ 19 พฤษภา 2567 เนาะค่ะ บ้านอันอยู่หนองสองห้อง
ครับผม
วัดมารวิชัยนะคะ วัดมาร ตำบลดอนดัง
ครับ
นะคะ ตำบลดอนดังนะคะ เด้อ ผู้ใดสิไปร่วมนำ ยามมื้อเช้าก็มีปลาทูคือเก่า
ครับ
แจกปลาทู แจกไข่นะคะแล้วก็ยิ้มก็สิบ่ได้เอากระเป๋าไปอยู่บ่
ครับ ครับ กระเป๋าไปครับผม
เออ กระเป๋ายิ้มเด้อ
ครับ
แตงโมก็ถ่ายเอาแต่เจ้าของเด้อ บ่ถ่ายเอาปู่เด้อ <laughs> เพิ่นบ่ตั้งกล้อง
ครับ เอฟซีสิไปร่วมงาน ไปรออยู่เลยนะครับเนาะ
ค่ะ ผู้ใดสิร่วมงานไปรออยู่พุ้น บัดนี้แม่ครูถอดตัวพี่นิดสาธิตทองจันทร์ไป โอ้ ของแน่
ครับ พี่นิดไปอีกแล้ว
ค่ะ พี่นิดไปคือเก่า ไปร่วมบุญคือเก่าค่ะ เป็นวงดนตรี บ่แม่นดนตรีสด แต่ว่าเอาไปพอเป็นพิธี แต่ว่าก็ม่วนได้นะคะ
ครับ
มีไอ้ต้อยซอยจุ วิไลศักดิ์ เพชรหนองคายนะคะ
ครับผม
เอาไปพบพ้อกันเด้อค่ะเด้อ
เสี่ยจวนไปบ่ครับนี่
เสี่ยจวนไปคือเก่า
โอ้ เสี่ยจวนก็ไปคือเก่า
ค่ะ ครับผม แล้วก็พญานาค 11 เศียรที่วัดแก้วสว่าง ทางกุดจับ แต่ว่าปู่บ่ทันให้มื้อที่แน่นอน แต่ว่าลาวก็เว้าคร่าวๆ ว่าวันที่ 29
ครับผม
29 ค่ะ มีแต่บุญกับบุญเนาะค่ะ แม่ครูก็บ่ได้พักผ่อนละ หัวแต่เสียงฟื้นมื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับผม
เมื่อคืนก็เป็นคุณอ่อนนิชานะคะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาถวายปู่ เพิ่นมานอนเฮ็ดเลย
ครับ มานอนเฮ็ดเลย
ค่ะ นอนอยู่รีสอร์ท แล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดกับข้าว บ่แม่นหกเจ็ดอย่างพุ้นติ
หลายอย่างอยู่ครับ หลาย
ค่ะ อย่าง หลายอย่าง
เฮ็ดเก่งอีหลีนะครับ
โอ้ย เก่งๆ เพิ่นเป็นกุ๊กเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นเชฟมือหนึ่ง
ครับ
ค่ะ จากกรุงเทพฯเนาะค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวกับปลาเลี้ยงปู่ แล้วก็เลี้ยงทีมงานเฮานำ ครับ แล้วก็มาถวายปัจจุปัจจัย ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง เพราะว่าเพิ่นขอปู่ได้นะคะ
ครับผม
ขอปู่ได้เพิ่นก็ได้มาตลอดนะคะ นี่แหละคือความเชื่อและศรัทธา ค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเกิดจากใจของเอฟซีหมด บ่เป็นการเรี่ยไรนะคะ
ครับผม
สิ่งที่แม่ครูเฮ็ดไปถวายทางวัดวาอารามคือกัน ก็บ่ได้เรี่ยไรไผเนาะค่ะ ก็คือเอฟซีเพิ่นเต็มอกเต็มใจค่ะ อยากมาร่วมบุญนำ
ครับ
อยากมาเฮ็ดนำ มาห้อยมาแขวนนำผู้ละเล็กละน้อยไปค่ะ ผู้ใดเพิ่นได้โชคได้หมาน เพิ่นก็อยากเฮ็ดเป็นของเพิ่นนั่นก้อนใหญ่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็คืออันฉัตรตัวนี้นะคะ ฉัตรเก้าชั้นจั่งซี้นะคะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าให้จักอันเด้อจั่งซี้ เพิ่นจองไว้จั่งซี้นะคะ
ครับ
แม่ครูก็จัดให้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างบ่แล้วง่ายค่ะ เพราะว่าฉัตรบ่แม่นว่าน้อยๆ เด้นะ เจดีย์เนาะ
บ่น้อยครับ
ซั่วสิมานั่นอันนี้แล้ว
ประดับประดาหลายสิ่งหลายอย่าง
ประดับประดา มันหลายอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป
ครับ ครับผม
พร้อมกับแม่ครูเฮ็ดควบคู่กันไปที่วัดป่าสาสนุบลวราราม วางศิลาฤกษ์สร้าง
ครับ
ขององค์เจ้าย่าเก้าเศียรนะคะ
เก้าเศียร
เก้าเศียร พญานาคเก้าเศียร องค์ใหญ่พร้อม
ครับ
รอเบิ่ง รอติดตามเบิ่งว่าช่างเสยสิปั้นได้งามขนาดใดนะคะ เพราะว่าเพิ่นจินตนาการออกมาสวยงาม
ครับ
อร่ามตาเก้าเศียรนะคะ
มื้อวางศิลาฤกษ์ปู่ให้โยนเหรียญลงจักบาท
คนละ 19 บาท
คนละ 19 บาท ครับ
ให้ว่าปู่ว่าคนละ 19 19 เด้อ ว่าซั่น เอาเหรียญโยนลงหลุมนะคะ
ครับผม
แต่ว่า 19 ก็อย่าลืม 19 90 นั่นล่ะ 109
ครับผม
ค่ะ แม่ครูไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้วนะคะ
ครับ
มี 1990 แล้วก็มี 9697 นะคะ ที่แม่ครูไปหยิบจับไว้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันหยิบจับก็ไปหยิบจับไว้ มี 96 97 90
96
19 ซุมติดเก้านะคะ แต่ว่าแม่ครูกลับไว้พร้อม
91 มันบ่แม่ครู
ค่ะ มี 91 19
90
ค่ะ 91 90 97
ครับ
97 96
ครับ
เนี่ยแหละค่ะ 96 ค่ะ แม่ครูก็หยิบจับไว้นะคะ
มี 96 97 91 90 ครับ
ค่ะ ซุมติดเก้า อันนี้ค่ะ ฟังปู่อีก แต่ว่า
เอฟซีก็ทักมาหลาย แม่ครูไปหยิบตัวใดเนาะ ครูไปหยิบตัวใดเนาะ
เพิ่นว่าอยู่ เพิ่นบ่เห็นเนาะ น้องหญิงโซ่ เพราะว่า แต่ว่าก็เว้าเป็นตัวเลขให้อยู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เฮาก็เขียนเอา คือแม่ครูเว้านี่ล่ะ
ครับ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งฝันดีบ่จั่งซี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมหอปู่ลีฉายา 970 ค่ะ
ครับ
970 นี่เฮาหมุนเอา หมุนหกประตู
ครับ
แต่ว่าแม่ครูก็หยิบจับไว้แล้ว สลากกินแบ่งรัฐบาลว่ามันเหลือหลายอยู่ 90 70
ครับผม
แต่ว่า 19 นี่อยากหายากอยู่เนาะ
ครับผม
มื้อนั้นแม่ครูไป 19 บ่ได้ ได้แต่ 91 แหม 91 10 ใบเลย
นั่นแหละครับ ตัวมันสิออก
คือสิแม่นตัวนี้ บ่พอสิพาไปหยิบแล้วว่า
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่า แม่ครูเหลือชุดเดียว ชุด 10 ใบว่าซั่น
โอ้ ได้ 91
91 แม่น
โอ้
ได้ 91 เพราะว่า แต่ว่าให้ไปหยิบ ปู่ว่าแม่ครูไปหยิบ 96 กับ 97 นั่นล่ะ ว่าซั่น ไปหยิบ แต่ว่าเพิ่นเสนอมาว่า 91 เหลือชุดเดียว ชุด 10 ใบ
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็เลยได้ 91 19 ก็ได้อยู่ แต่บ่หลายนะคะ
ครับ
นั่นล่ะ ก็เฮาก็อธิษฐานเนาะค่ะ อธิษฐาน จิตไปนำกัน แม่ครูก็พาเฮ็ดพาสร้างไปจั่งซั้นล่ะค่ะ คือเป็นสะพานบุญค่ะ เพิ่นได้โชคได้หมาน ผู้ลางคนก็มาแบ่งกับปู่ได้หน้าสามตัวว่าซั่น เย็บคนละใบว่าซั่น
โอ้ ครับ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นมา โอ้ย จั่งแม่นปลาบปลื้มปีติใจ บ่เคยถืกลอตเตอรี่ปานนี้ว่าซั่น เพิ่นว่า ผู้ลางคนก็ได้เป็นชุดห้าใบก็มีแม่
ครับ ดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ 17 ว่าแม่ครูก็ได้ลอตเตอรี่หลายใบเป็นร้อยเนาะค่ะ เพราะว่าก็เชื่อปู่นั่นล่ะ ปู่ก็ว่า เพิ่นก็ย้ำหลายเทื่อเด้ งวดว่าหั้นได้แม่นอีหลี
ครับ
แม่ครูไปยืนอยู่หอปู่ลี ปู่ อันบอกตัวเดียวซะปู่ ลูกหลานบ่มีเงิน ก็เลยว่า ซื้อหลายมันบ่มีเงินสิซื้อ ลาวเลยว่า 17 17 ลาวว่าจั่งซี้
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ได้มาเว้าให้เอฟซีฟัง
ครับ
แล้วปู่ก็ว่าแม่ครูฝัน แม่ครูฝันก่อนแล้ว
ครับ
17 น่ะ ค่ะ แม่ครูก็มาเว้าให้ฟังเนาะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ก็มาสรุปว่าแก่เงินมาบ้านแม่ครู ปู่ลีแก่ใส่เกวียนมา เฮาก็ไปตีเกวียน ตีบ้านเลขที่จั่งซี้
ครับ
คือบางเทื่อบางทีก็เป็นปัญหาเนาะค่ะ
ครับ
ให้เฮาฟังเอา บัดนี้ปู่ลีเลยว่าให้แม่ครูไปแจกคนคนละ 16
ครับ
คันบ่พอให้แจก 17 ปู่ตาว่า
ครับผม
มันก็เลยทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้รอวันที่ 14
ครับผม
ปู่ตาสิพาแม่ครูไปหาปู่ลี
ครับ
ค่ะ แล้วปู่สิว่าจั่งใดจั่งฟังเบิ่ง
ครับผม
เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่แน่ๆ แม่ครูหยิบ 96 หลายๆ
96 แม่นบ่ครับ
ค่ะ 96 69 กับ 90
เป็นจั่งใดคือได้หยิบ 96 ไปครับแม่ครู
ก็คือจั่งมีแนวมาบอกนี่ล่ะ คือมีแนวมาเว้า คือจั่งปู่นี่ล่ะ
คือมาสะกิดใจ
เออ มันเฮ็ดให้อยากซื้อจั่งซี้นะ
โอ้ ครับผม
แต่ปู่เว้างวดหนึ่งอยู่ เว้าหยังเออ นาคน้อยว่า 960
อ๋อ
960 จั่งซี้
ครับผม
069 จั่งซี้นะคะ เพิ่นบอกผู้ใดบุ อย่าลืมเด้อ พ่อบ่เว้าอีก ลาวเว้าจั่งซี้แหม
ครับ
แล้วบัดนี้ลาวก็บ่ค่อยเว้าแม่นบ่
ครับ
96 69 แต่ว่าแม่ครูก็เลยไปหยิบจับ เพราะว่าจำบ่ได้ จักเพิ่นเว้ากับผู้ใดดอก เพิ่นขึ้นมาน่ะ
ครับผม
พ่อสิให้ได้เฮ็ดบุญว่าซั่น ให้สร้างบุญ สะสมสร้าง ก็อย่าลืม เพิ่นว่ากลับหน้ากลับหลัง เพิ่นว่า แม่ครูก็เลยจำได้
ครับผม
ค่ะ ค่ะ คือแม่นปู่กระตุ้นก็บ่จัก
ครับ เป็นปู่กระตุ้น
แต่ 96 9 อย่าลืม 99 นำเด้อ
ครับ อย่าลืม 99
ค่ะ เพราะว่า 96 มันอวยหน้าอวยหลังเนาะ
ครับผม
เพราะว่ารถน้องหญิงก็เลขทะเบียนรถป้ายแดงนะคะ
ครับ
ก็มี 2799 บัดนี้มื้อนั้นปู่ว่าไป พ่อสิพาไปเจิม ไปเจิมอยู่หอปู่ตาเด้อ ลาวว่า
ครับผม
มื้อนั้นแม่ครูก็เอาพวงมาลัยขึ้นเก้าพวง ก็ไปจอดอยู่หน้าหอปู่ตานั่นล่ะค่ะ
ครับ
หอปู่ตาฉายา 997 เลขรถ 799
ปู่ก็บอก
มันคือสิตรงกันคักแท้
บอกว่าให้ไปกลับพร้อมด้วยเนาะครับเนาะ
เออ ไปกลับพร้อม ไปแล้วก็กลับมาแล้วว่า
ครับผม
ก็พิจารณาคือแม่นปู่ย้านลูกหลานบ่เอา 99 บ่
ครับ ย้านบ่
ก็เลยให้ไปเอารถไป สิว่าแต่ว่าแม่ครูก็บ่ฮู้จักเด้ว่ามันสิตรงกันขนาดนี้
ครับ
เลขเนาะ
โอ้ ครับ
เลขท้ายสามตัว แต่ว่าออกบ่ออกก็สิได้หยิบไว้
ครับผม
997 หรือว่า 799 นี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้มาเว้าสู่กันฟัง ก็สิว่าหลายตัว
ครับ
แต่ว่ามันเน้นบ่ได้ค่ะ ผู้ลางคนว่าแม่ครูคือบ่บอกตัวเดียว เน้นตัวเดียว
ครับ
มันก็คือว่าล่ะ มันแล้วแต่ดวงนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล แม่ครูให้ได้เป็นแค่แนวทาง บ่แม่นการมอมเมาอีหยังนะคะ
ครับผม
ให้ได้เป็นแค่แนวทาง แล้วก็เฮาพินิจพิจารณา เอาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ
ครับ
เว้าสู่กันฟังซื่อๆ ว่า เฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ล่ะค่ะ แม่ครูหยิบตัวนี้จั่งซี้นะ ผู้ใดก็ถามว่าแม่ครูหยิบตัวใดจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้ลางคนก็สิบ่ชัดเจนนี่ล่ะค่ะ เฮาฟังคลิปไปนำ เบิ่งไปนำ ปู่ก็ให้คติธรรมสอนใจนะคะ
ครับ
วันนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ